สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่าน วันนี้ผมก็มาให้ความรู้เกี่ยวกับ คนที่อยากจะทำการดำนะครับหรือว่าการ ดำซ่อมแปลงนานะครับ สำหรับนาที่ เราไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาเรื่องการเน่าเสียของ ข้าวได้นะครับแล้วเราก็ เอาก้าในแปลงนาเรานี่แหละนะครับมาดำ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันว่าการดำเนี่ย มันสามารถตามทันกับคนที่ เอ้ยไม่ใช่ดิตามทันกับตรงที่เราดำได้หรือเปล่านะครับเราดำกับการหว่านธรรมดาเนี่ยมันห่างกันประมาณกี่วันอันนี้เป็นนาที่เราหว่านนะครับแบบไม่เสียไม่เสียหายนะครับ กับจุดที่เรามาดำซ่อมนะครับก็คือจุดนี้ นะครับนี่นะครับ นี่คือจุดที่เรามาดำซ่อมนะครับดูขนาดกอนะครับนี่ จุดที่เรามาดำซ่อมนะครับนี่คือขนาดกอนะครับที่เราดำซ่อม เห็นไหมครับว่าจุดที่เราดำซ่อมเนี่ยยังไม่ออกเลยนะครับนี่นะครับ จุดที่เราดำซ่อมนาทั้งหมดนะครับยังไม่ออกและดูจุดที่ที่เราไม่ได้ดำซ่อม ออกหมดแล้วนะครับ นี่คือลักษณะ กอข้าวนะครับที่เรามาดำซ่อมนะครับ กับที่เรา ให้มันขึ้นตามธรรมชาติแบบเสียหายแค่ไหนก็ปล่อยมันเราไม่ได้มาดำซ่อมคุณดูลักษณะที่เราดำซ่อมนะครับ บางคนถามบอกว่า ข้าวเนี่ยอยู่บนหัวคะนาเนี่ย ข้าวจะแตกกอดีรวงใหญ่ อันนี้ตอบเลยนะครับว่ามันไม่ได้เกี่ยว มันเกี่ยวกับดินคุณ เกี่ยวกับ การใส่ปุ๋ยการดูแลบำรุงบำรุงทางใบหรือการฉีดทางใบมากกว่า รวงข้าวจะใหญ่ไม่ใหญ่ขึ้นอยู่กับที่การบำรุงนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับที่ว่า ระยะห่างหรือว่าจะขึ้นบนหัวคะนาไม่ได้เกี่ยวนะครับเนี่ยตรงจุดเนี้ยที่ผมมาดำทั้งหมดเลยนี่นะครับรอยจุดที่ผมมาดำนะครับนี่เห็นไหมครับดูกอ เนี่ยนะครับเนี่ยกำลังกัดหางปลาทูเนี่ยคุณคิดว่ากอหนึ่งกี่ต้นล่ะเนี่ย ผมดำแค่ต้นเดียวนะครับเนี่ย ถ้าพูดคุยถึงหลักนาดำนะครับนาดำพูดคุยถึงหลักนาดำหรือว่านาดำมาซ่อมเนี่ยผมก็ไม่ได้แพ้ใครหรอกครับผมกล้าพูดให้ผมมาดำซ่อมวัดกันได้นะครับแต่ผมชอบนาหวานนะนาหวานมันโฟกัสผลผลิตได้ง่ายกว่านาดำนะครับ นาดำเป็นการลงทุนที่สูงกว่าอันนี้คือลักษณะที่เราหว่านนะครับนี่คือแปลงนาที่เราหว่านทั้งหมด เนี่ยนะครับนาที่เราหว่าน นะครับ และอันนี้คือสิ่งที่เราดำนะครับดำตามตูดก็อยากจะบอกนะครับว่าถ้าใครอยากจะดำ ถ้าเกินยี่สิบวันไปแล้วของนาข้าวหรือว่าเกินการใส่ปุ๋ยรอบที่หนึ่งไปแล้ว คุณดำยังไงมันก็จะตามไม่ทัน การตามไม่ทันก็คือบางจุดเนี่ยเขาออกหมดแล้วเนี่ยนะครับเนี่ยเขาออกหมดแล้วเตรียมตัวที่จะงวยหมดแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยครับเนี่ยงวยหมดแล้ว แต่ ไอเนี่ยยังไม่ออกไปไหนเลยที่เรามาดำเห็นไหมครับดูลักษณะกอ นะครับยังไม่ดำยังไม่ไปไหนเลยที่เรามาดำซ่อมนี่นะครับกอ ถ้าคุยถึงหลักกอ มันอยู่ที่ดินนะครับนี่คือลักษณะดินนะครับนี่ดินการบำรุงดินก็คือยิ่งนาหล่มยิ่งแตกกอดี นะครับ ส่วนทันไม่ทันนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่ผม ทำมานะครับ การดำซ่อมหรือซ่อมตรงจุดที่เสียที่พังแบบเนี้ยนะครับเนี่ยจากต้นเล็กๆที่เราซ่อมจุดที่เสียที่พังตรงเนี้ยนะครับตลอดแนวไปเนี่ยมันจะไม่ออก กับนาที่เราหว่านแล้วก็ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น มันจะออกรวงหมดแล้วนะครับแล้วรวงก็สวยใหญ่ปกติ ส่วนที่เราดำนะครับ ถ้าเราดำเกินยี่สิบห้าวันนะครับเรามาดำข้าวจะออกรวงไม่ทันกันขอย้ำตรงนี้ก่อนเลย นะครับไอ้คุณเอาปุ๋ยเอาอะไรมาพรม มันก็ไม่ทันกันหรอกครับ ไอ้ที่ว่ามันออกรวงไม่ทันกันเนี่ย ทำไมเราดำแล้วถึงออกรวงไม่ทัน ถ้าลองนึกนึกภาพตามนะครับ ข้าวที่เรา หว่านนะครับหว่านลงไป นะครับเขาเรียกว่านาหว่านข้าวที่เราเป็นนาหว่านแล้วก็หว่านลงไปเนี่ยหว่านลงไปแล้วก็ออกรวงแบบเนี้ย แล้วอยู่ดีๆเราก็ มาถอน ถอนต้นพวกนี้ออก นะครับแล้วเอาไปดำจุดที่ว่างท่านคิดว่ารากของเขาอะ จะเสียหายไหม การเดินราก การหาอาหาร การชอนชัยของรากต้องเริ่มต้นใหม่ไหมท่านท่านลองคิดตามภาพที่ผมอธิบายดูต้องเริ่มต้นใหม่ถูกไหมครับ นี่แหละคือจุดที่ผมบอกว่า เมื่อเราคิดจะซ่อมก็ควรจะซ่อมก่อนใส่ปุ๋ยรอบที่หนึ่งถ้าคิดอยากจะซ่อม นะครับ เนี่ย ข้าวที่ออกรวงเห็นไหมครับว่ามันจะออกรวงปกติทุกอย่างเลยเนี่ยนะครับออกรวงดีปกติทุกอย่าง ปึ๊ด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 แล้วไปถึงอีตรงที่เราซ่อม นะครับนั่นน่ะไล่ไล่ซ่อมมันจะไม่ออกรวง เพราะว่าเวลาการเจริญเติบโตของรากการเวลาที่เรามาถอนรากออกหรือว่าอะไรออกเนี่ย มันมันทำให้รากเนี่ย เสียหายนะครับเมื่อมันเสียหายมันก็ต้องมีระยะเวลาในการเติบโตหรือเดินเดินรากใหม่ ถูกไหมครับเมื่อมันเสียเวลาในการเติบโตในการเดินรากใหม่ ข้าวก็ต้องใช้ระยะเวลามากขึ้นกับอีตรงที่เราไม่ได้ถอนไปเนี่ยข้าวมันจะ เดินรากหรือว่าหาอาหารได้ไวกว่าเติบโตเร็วกว่า ส่วนโฟกัสที่ผมอยากจะพูดว่า ข้าวแตกกอ หรือว่าข้าวริมหัวคะนาที่โบที่พูดกันจังเลยว่าข้าวหัวคะนากอใหญ่ อยู่ที่ดินครับไม่ได้อยู่ที่บนข้าวอยู่บนหัวคะนานี่นะครับ อยู่ถ้าดินดี พักดินนานบำรุงดินดีการไถตากหน้าดิน ข้าวก็จะ กอใหญ่นะครับนี่กอใหญ่ท้องใหญ่เนี่ยใหญ่พอไหมครับเนี่ยท้องใหญ่ เนี่ยกอใหญ่ท้องใหญ่เนี่ยใหญ่พอไหมครับอย่างเงี้ยเนี่ยคุณดูนิ้วนี่เนี่ยคุณดูนิ้วผมเนี่ย เนี่ยใหญ่พอไหมอย่างเงี้ยเนี่ย ใหญ่พอไหมครับ มันไม่ได้เกี่ยวเลยไอ้ที่ว่าข้าวจะอยู่บนหัวคะนารวงใหญ่ ข้าวจะอยู่ในนารวงเล็กไม่ได้เกี่ยวเลยอยู่ที่การบำรุงเนี่ย เนี่ยข้าวข้าวที่อยู่ในนาเหมือนกันเนี่ยเนี่ยคุณก็ดูรวงเลยเนี่ย เนี่ยคุณก็ดูรวงเอาครับเนี่ย เนี่ยโฟกัสอ่ะนะครับ เอ้ย เอางี้ทำทำไปเถอะครับ ใส่ให้ถูกต้องนะครับทั้งเรื่องปุ๋ยเวลานะครับยาเชื้อราฉีดสามช่วงนะครับไม่ได้ให้ฉีดวัวตัว ฉีดสามระยะนะครับยาเชื้อรา การใส่ปุ๋ยก็ใส่ให้ถูกช่วงถูกเวลานะครับ คิดจะมาดำซ่อมแก้ไขนาที่สูญเสียหรือว่า เป็นเป็นแอ่งเป็นเอ่งอย่างเงี้ย คุณก็ดูเลือกระยะเวลาให้ถูกต้องว่า ดำแล้วเนี่ย ดำเสร็จปุ๊บใส่ปุ๋ยเลยไหมหรือว่าดำเสร็จเนี่ย คุณจะไม่ใส่ปุ๋ยอันนี้ไม่ทันแน่นอนแนะนำว่าดำแบบนี้เสร็จ อีตรงที่เราไม่ได้ดำใส่ปุ๋ยไปแล้วอีตรงที่ดำเสร็จก็ต้องเอาปุ๋ยมาพรมเพื่อให้มันทันกัน คุณจะพรม กี่โลกี่ขีดก็แล้วแต่คุณนะครับเราพูดถึงหลักแบบนี้ จะดำกี่โลกี่ขีดก็แล้วแต่นะครับ หรือว่าจะมาพรมอีตรงที่เราดำเนี่ยกี่โลกี่ขีดก็แล้วแต่ การฉีดดูแลรักษาก็ต้องดูแลหรือว่าฉีดรักษามากกว่าอีตรงที่มันออกรวงแล้ว อธิบายแบบนี้ดีกว่า นะครับ จะได้ชัดเจน นี่ผมมาวิทน้ำเข้านะครับเพราะว่าระยะที่ข้าวออกรวงที่ท่านเห็นแบบนี้เนี่ยออกรวงงวยบ้างไม่งวยบ้างเนี่ยเนี่ยระยะแบบเนี้ย นะครับคือข้าวที่ เขากำลังต้องการน้ำนะครับเพื่อไปสร้างน้ำนม อย่าไปเชื่อนะครับอย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อคนที่พูดบอกว่าข้าวในระยะที่ตากเกสรเสร็จแล้วเนี่ยหรือว่าในระยะที่เขากำลังมีน้ำนมเนี่ย แล้วคุณไม่ คุณไม่ต้องเติมน้ำนะครับปล่อยให้น้ำเฉาะแฉะ หรือว่าปล่อยให้น้ำพอดีอย่าไปเชื่อครับอย่าไปเชื่อเติมแม่งเข้าไปเยอะๆนะครับเพราะว่ามันเป็นจุดที่จำเป็นจุดที่สำคัญผมเตือนไว้ก่อนนะ เพราะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน ดูนะครับเนี่ยทำนาแค่ สิบแปดไร่คุณดูนะเนี่ยทำนาสิบแปดไร่น้ำหายไปขนาดนี้นะครับเนี่ยบ่อผม นะครับ อ่ะเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย ถามว่าควรเติมน้ำไหมควรเติมนะครับ เพราะว่าในฤดูหนาวสักมันจะแห้งมันก็แห้งไปเลยนะครับผมจะเตือนคุณก่อน ไม่ใช่ว่าเห็นรวงแบบนี้แล้วน้ำเฉาะแฉะจะไปปล่อยนะครับอย่าปล่อยนะครับมันจะเป็นขี้ลีบเยอะ มันจะเป็นขี้ลีบซะส่วนใหญ่ แล้วการที่ผมฉีดอะโมเล่ไปแล้วในระยะที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ผมฉีดอะโมเล่ไปแล้วผมเติมน้ำงวดนั้นมาฉีดอะโมเล่ใช่ไหมครับแล้วน้ำมันก็ยุบเร็วมากเพราะว่าข้าวกำลังต้องการน้ำไปสร้างเกสรอ่อนนะครับหรือว่าต้องการน้ำ ไปสร้างน้ำนม รวงไหนที่ออกก่อนหรือว่าสร้างน้ำนมก่อนเขาก็เหลืองก่อนงวยก่อนไอ้รวงไหนที่ออกทีหลังเขาก็ต้องการน้ำเพื่อเอาไปสร้างรวงอ่อน เอาไปมีลมเบ่งมีการออกรวงที่ดีขึ้นปกติ นะครับ เราจะไปโฟกัสแบบ น้ำให้เหลือเฉาะแฉะหรือว่าแห้งเนี่ย ไอ้คำว่าเหลือเฉาะแฉะหรือแห้งเนี่ยถ้าคุณเป็นนาลมอ่ะทำไปเถอะครับไม่มีใครว่าคุณหรอกถ้านาลมอ่ะ แต่ถ้าเป็นนาแบบ นาที่น้ำแห้งไวเป็นนาดินทรายเป็นนาดินแบบว่าน้ำไม่ถึงสิบวันจากน้ำเฉาะแฉะหรือน้ำแห้งเนี่ย สิบวันแล้วแห้งปึ๊บไปเลยอันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้คุณต้องมีต้องต้องแก้ปัญหาแล้วนะครับ คือต้องวิทน้ำใส่ ฟังผมดีๆอย่าไปเชื่อใคร นะครับเชื่อหลักพื้นฐานที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายสอนมาถูกแล้ว แค่ยุคของคุณน่ะมันมีเทคโนโลยีที่ดีขึ้นมีสารมีปุ๋ยมีฮอร์โมนมีทุกทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีขึ้น การบำรุงรักษามันก็พัฒนาได้ดีกว่าไวกว่าการใส่ปุ๋ยการมีคนแนะนำมีคลิปมีวิดีโออะไรแนะนำมากมายก็ทำให้พวกท่านเก่งขึ้น เข้าใจขึ้นเรียนรู้ได้ขึ้นมันไม่ได้เหมือนยุคพ่อแม่นะครับที่ว่าไม่ได้มีอะไรเลยนะครับไม่ได้เรียนรู้จากใครชาวบ้านก็มีแต่พวกขี้งก นะครับหรือทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่นะครับสภาวะที่ว่า มีความรู้แล้วยังหยิ่ง มีความรู้แล้วยังกักนะครับยังไม่ให้ บางคนได้ความรู้ไปก็ เปรียบเสมือน มีความรู้แล้ว คิดว่า ได้ไปแล้วมันจะไม่เกิดการผิดพลาดหรือมันได้ความไปความรู้ไปแล้วมันจะไม่เกิดข้ออะไรที่มันกลับมาทำร้ายตนเองจริงๆมันมีนะครับมันมีอีกเยอะมีอีกมากมายความรู้ นะครับเนี่ย น้ำอย่างเงี้ยคุณจะไม่เติมได้ไงข้าวอยู่ในลักษณะที่กำลังจะเริ่มสะสมเมล็ดสะสมอะไรเนี่ยคุณจะปล่อยไว้เนี่ยระวังนะครับระวังจะเป็นขี้รีบเนี่ย บางคนบอกว่าดินชื้นๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยยังไม่ต้องหล่อน้ำคุณคุณคุณดูนะครับเนี่ยเนี่ยชื้นแข็งแล้วนะครับนี่เนี่ยไอ้ที่นุ่มๆนี้ก็คืออย่างเงี้ยรีบเติมน้ำนะครับอย่าปล่อยให้มันแห้งแบบนี้เพราะว่าถ้าแห้งปุ๊บเนี่ย เรื่องโรคเชื้อราตัวเนี้ยมันจะเข้ามาทำลายอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือข้าวมันไม่มีแรงนะครับแล้วข้าวคุณก็จะเป็นขี้รีบเยอะ ข้าวเม็ดไม่เต่งไม่ใสน้ำนมไม่ดีก็เพราะว่าการที่คุณปล่อยน้ำแห้งเร็ว นะครับฝากไว้ วันนี้ก็คงได้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับการดำซ่อมนานะครับก็กรุณาเลือกการดำซ่อมให้ถูกต้องนะครับว่าเราควรดำซ่อมได้ช้าสุดกี่วันสรุปให้ เราจะดำนา ช้าสุดนะครับ ไม่เกินยี่สิบห้าวันนะครับหรือช้าสุดหลังใส่ปุ๋ย ไม่ถึง สี่ถึงห้า วันนะครับรีบดึงรีบเอาไปดำซ่อมนะครับอย่าช้ากว่านั้นไม่งั้น ท่านจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน กับบรรยากาศ สวยๆนะครับ ยามเย็นนะครับกับข้าวห้าสี่ห้าหนึ่งนะครับ แปลงนาหวานนะครับ อันนี้ก็คือสระน้ำเดี๋ยวเจอกันหลังเก็บเกี่ยวข้าวแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันรุ่นต่อไปนะครับ น่าจะเป็นหกหนึ่งนะครับ เพราะว่ารุ่นต่อไปปีนี้เขาว่าจะร้อนจัดนะครับ ร้อนหนักร้อนหนาเลย เมษาเจอกันนะครับ เมษาเราจะเริ่มทำเมษานะครับ เพราะว่าปีหนึ่งผมจะทำสามรุ่นนะครับ ก็คือหนาว ร้อนนะครับ แล้วก็ฝน เดี๋ยวไปเจอกันนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาสรุปผลผลิตของแม่ผมให้ฟังด้วยนะครับ เมื่อเก็บเกี่ยวแล้ว สิบแปด ไร่ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวนาทุกท่านนะครับ ว่าราคา จะแย่จะตก จะช้ำแค่ไหนก็ตาม จงทำ หาความรู้ และเอาตัวเองให้รอดในราคาที่ตกต่ำแบบนี้ อย่าท้อแท้นะครับ เพราะว่า ถ้าคุณเปลี่ยนอาชีพไปทำอย่างอื่นอ่ะ คุณก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันจะเจอปัญหาอะไร มันจะอยู่ได้ไหม มันจะรอดไหม มันก็อยู่ที่ตัวคุณ อยู่ที่ความคิดของคุณ สำหรับความคิดผม ผมก็เลือกทำเหมือนเดิม ทำในสิ่งที่ผมอยากทำ ข้าวอ่ะมันเป็นสิ่งที่ทำง่ายนะครับ ถ้าเรามีความชำนาญ เรามีความเข้าใจ ตามนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ